สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย ยา จายัง อิตะรา ปะชา อัตตะทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัญญะตะจาริโน เนวะ เทโว นะ คันธัพโพ นะ มาโร สหะ พรหมุนา ชิตัง อัปปะชิตัง กะยิรา ตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะ ภะคะวะตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเธนะ เอถะ ตุมเหมา อะนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิตะกะสัมปะทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานักขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สะมะโน โน คะรุ ยะถาตุเมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา อะกุสลา อิเม ธัมมา สาวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูคะระหิตา อิเม ธัมมา สะมัตตา สมาทินนา อะหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห ปะยะเหยยาถะ ยะทาตุมเห อัตตะนาวะ ชาเนยยาถะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อะนะวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปะสัฏฐา อิเม ธัมมา สะมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อะถะตุเมเห อุปะสัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายุง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน ปุญญานิ กะยิราถะสุขาวะหานิ อุปะนียติชีวิตะมัปปะมายัง ชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภะยัง มะระเน เปกขะมาโน โลกามิสัง ปะชาเห ปะชะเห สันติเปกโข โยทะกาเยนะ สังยะโม วาจายะ อุทะเจตสา ตังตัสสะ เปตัสสะ สุขายะ โหติ ยังชีวะมาโน ปะกะโรติ ปุญญัง ธัมโม หะเว รักขะติ ธัมมะจาริง ธัมโม สุจิณโณ สุขะมาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมเม สุจิณเณ นะทุคคะติง คัจฉติ ธัมมจารี สัพเพสังขารา อนิจจาติ ยถาปัญญายะ ปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคัณเหยยะอปัณณกัง พหุงเวสรณังยันติ ปัพพตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิ มนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนาวาคะเมยะ นัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปัง ตังวิทธามะนุพลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้น ๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนือง ๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปัง โก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตา จะ นิททุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิ สัมภะตัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ทัฏฐันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุ สัพพะทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธา ภรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง จะถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมะโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ยานัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปมาณกา เยปิยาคุณะวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเม จาพยทิฏฐาวา อัญเญมัชฌัตตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมา จะตุโยนิกา ปัจเจกะจะตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ญาตังเยปัตติทานัมเม อนุโมทันตุเตสะสยัง เยจิมังนะปะชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปทัญจะปปนตุ เตสาสาสิชฌตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน